นี่เลยค่ะ พอดีมีคำถาม ว่าถ้าเราตั้งโจทย์ว่า
กดตัวไหน
พระโสดาบันจะเกิดอีก7ชาตินะคะ
สแกน โอเค
ซึ่งเอกพีชีเนี่ยชาติหนึ่งแล้วก็โกลังโกละอีก
กดตัวนี้
3-4 ชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่
ทีนี้ถ้าเราจะตั้งโจทย์ตรงนี้ว่าเราจะวิเคราะห์โสดาบัน
เข้าไปเลยเข้าไปเลยกดตามปุ๊บ
ว่าเพราะเหตุใด
ใส่ตรงนี้
ทำไม
จุดที่สอง
อ๋อ
โสดาบันถึงแบ่งออกเป็นสามและก็เกิดแต่ละชาติไม่เท่ากันถึงจะบรรลุอรหันต์
ตรงนี้
ทีนี้ถ้าเราจะใช้
เลือกกลาง
อ๋อ
แล้วก็ใส่
อันนี้
คำเป็นคำสอนนะคะ
ปึ๊บเอา
จากคัมภีร์เนี่ย
เออ
สแกน
เราจะวิเคราะห์ด้วยกรรมนะคะตอนนี้คือรู้อย่างเดียวว่าเราใช้วิบาก
ยก ยกสูง
ว่า โสดาบันเนี่ยยังมีวิบากอยู่ที่ยังรอ
ทำ
เนี่ยแล้วมันขึ้นมาเลยกดตั้งแต่ลิงก์ปุ๊บ
วาระ ให้ผล นะคะทีนี้ถ้าจากตรง
อ่า
เนี่ยออกมา
นี้ปั๊บเนี่ย
ต่อไป
คือเราตั้งหัวข้อได้ว่า
มัน ค้างเดี๋ยวเบรกก่อนแล้วจะ
เราจะใช้กรรมในการวิเคราะห์ว่ายังมีวิบากเหลือแต่ ด้วยความที่ เราเป็นเด็กใหม่ เราก็จะไม่รู้ว่าการที่เราจะหาข้อมูล มาเติมตรงนี้ค่ะแต่ว่าเราตั้งโจทย์ได้แหละแล้วเราจะหาข้อมูลเนี่ยหาได้ยังไง
ออกมา เฮ้ยกดไปนี้
นะคะ แล้วการที่เราตั้ง ว่าเราจะวิเคราะห์โสดาบันด้วย
อ่าอ่า นี่ไง
ด้วยวิบากกับวาระให้ผลเนี่ย
อ่าเลย
เลื่อน
เป็นคือเราใช้เรื่องนี้เรื่องเดียวหรือว่าเราสามารถใช้เรื่องอื่นในการวิเคราะห์โสดาบันได้อีกอะ
มา ไป อีก
อ๋อครับครับ เอ่อ งาน
มาเลยมาจากแล้วมัน
วิจัยที่ดีนี่เครื่องมือที่ใช้นี่ควรจะน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย ดังนั้นผมคิดว่า
กดตัวไหน
เท่าที่เล่านี่ใช้เรื่องกรรม
กดอะไรนะ
เรื่องเดียวก็น่าจะพอก็ชัดนะครับ
เลื่อนเลื่อนขึ้นเอา
เสร็จแล้วคำสอนเรื่องกรรมในแง่ที่เป็นทฤษฎีนี่มันก็มี
ดูด้วย เดี๋ยวมันจะขึ้นลิงก์มาใช่ไหม
อ๋อ
เยอะ พระพุทธโฆษาจารย์ท่าน
สแกนมันสแกนบาร์โค้ด
เออนั่นแหละ
ก็เคยออกมาเป็น
เอาไว้เอาไว้
กรรม
อะไรนะ
เอาไว้
12อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับ
เนี่ย
กดไว้
เพราะฉะนั้นเราก็พูดถึงเรื่องกรรม
ตัวนี้
ใช่
ตามที่ท่านอธิบาย
เอา
กรรม 12
ทีนี้ให้มันตรงดูดี
มันก็จะมีบางตอนที่เราคิดว่ากรรมเนี่ยมันมี
ให้มันเต็ม
อ่า
ให้มันเต็มเนี่ยให้มันเห็นได้หมด
การรอจังหวะให้ผลของกรรมอยู่
อ่าเห็นไหม
ดังนั้น
ยัง
การรอจังหวะนี้ก็อาจจะ
อีก
อ๋อนี่แหละ
สัมพันธ์กันกับการที่พระโสดาบัน
อีก
เกิดในชาติใหม่ไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้
นั่นขึ้นลิงก์แล้ว
อ่าแล้วเนี่ย
จิ้มนี่แหละจิ้มลิงก์ไว้
ตรงนี้ใช่ค่ะเพราะว่ากรรม
นี่
ใช่
12เนี่ยถ้าจะบอกว่า
เรา
เป็นกรรมที่วาระให้ผลมันคือยถาถูกไหมคะ
ครับ
ยถาเวทนียกรรม ทีนี้ถ้าจะบอกว่าโสดาบันเนี่ย พูดถึงกรรมก่อนถ้าหากว่าเป็นทิฏฐธรรม
เออ มาเลยนะ
มันก็จะวิบากจบในชาตินั้น แต่คือท่านอธิบายอย่างนี้ว่า เอกพีชีคือ กรรมที่ให้วาระเป็นทิฏฐธรรม เป็นทิฏฐธรรมคือชาตินี้จบเลย ก็คือจบแล้วไม่มีวิบากแล้วก็ไม่มีวาระให้ผลแล้วแต่ถ้าหากว่าเป็นโกลาโกละก็หมายถึงว่าเขายังมี
นี่เหมือนของกลาง
วิบากที่รอในอนาคต
นี่เลย
อธิบายอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้ครับ น่าจะอย่างนั้นแต่ผมคิดว่าในรายละเอียดเนี่ย
ทีนี้
ถ้าเรา
มีแล้ว
มีเครื่องมือคือคำสอนเรื่องกรรม
ไม่
โดยเฉพาะคำสอนเรื่องกรรมที่
อันนี้
ทำละเอียดมากๆในอรรถกถาเนี่ย
ในเขาสแกนด้านในเขาไม่มีเวลาอยู่แล้ว
มันจะช่วยให้เรา
ตอบเลย
ตอบคำถามได้คืองานวิจัยชิ้นนี้ผมต้องการที่จะตอบคำถามว่า
เลื่อน เลื่อน เออ
ทำไมพระอรหันต์
เลื่อนเลย
หลังจากสิ้นชีวิตแล้วเนี่ย
พิมพ์ชื่อตัวเอง
จำนวนชาติที่ท่านจะเกิดก่อนที่จะเป็น
อืม
อะไรนะ
อ่า
เป็นชื่อ
ตอบคำถาม
อรหันต์หมายความว่าพระโสดาบันหลังจากสิ้นชีวิตแล้วนี่ จำนวนชาติที่ท่านจะเกิดใหม่กว่าจะได้เป็นพระอรหันต์นี่
เป็นชื่อ
ชื่อจริงนามสกุล
ต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ชื่อ
พออธิบายความต่างตรงนี้ได้เรื่องคำสอนเรื่องกรรม
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือต้องการอธิบายตรงนี้ค่ะ
ครับ
ทีนี้จากที่อ่านหรือว่าจากที่ค้นคว้าเนี่ยนะคะ
อันนี้ อันนี้เอา จาก
เราก็จะรู้แค่
ในไลน์แล้วก็ได้สแกนนะ
คุณหรือ
กรรม12
ฉายา
ได้เหมือนกัน
ที่จะอธิ
เ
ใช้
บายได้แค่นี้
ลื่อนไม่ได้
นามสกุลก่อน
ค่ะทีนี้ว่าถ้าจะบอกว่าตัวสุดท้ายเลยคือสุดตังอะไรเนี่ยนะคะที่บอกว่าอีก7ชาติเนี่ย
นามสกุลจริงแล้วก็ค่อยฉายา
เราจะอธิบายด้วย วิบากกับวาระให้ผลยังไงถึงจะได้7ชาตินะคะตรงเนี้ย คืออย่างถ้าจะบอกว่าเอกพีชีเนี่ยเราบอกว่าอ้าวทิฏฐธรรมก็คืออธิบายได้เราใช้กรรม12อธิบายได้
โอ้ย ถามยาว
ว่าวิบากไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นวาระให้ผลก็คือจบในชาตินี้เท่านั้นที่เหลือเป็นอโหสิกรรมหมดถูกไหมคะ
ถามยาวที่ตอบได้
ทีนี้พอมาถึงตัวสุดท้ายที่บอกว่าอีก7ชาติเนี่ยก็เลยนึกไม่ออกว่า อะไรจะเป็นตัวอธิบายเพราะว่าอัปปลา อัปปลากับอุปัชนีเนี่ยมันสามารถอธิบายได้ว่ามันจะเป็นอัตภาพที่2กับอัตภาพที่
ใช้
เดี๋ยว
ชื่อนามสกุลอาเซเนตแล้วก็
3 ก็คือก็ยังอยู่ใน 3-4 ชาติก็ยังโอเคอยู่
ฉายา
เอาสไลด์
แต่พอมาถึงตัวสุดท้ายอะค่ะว่า
ไม่เคยเลยสไลด์
ทำไม7ชาติอะแล้วตรงนี้เราจะใช้กรรม
ใช่
เรียกว่าวิบากดีกว่าค่ะ เพราะว่าวิบากอะไรที่จะเป็นตัวบอกตัวเนี้ยที่บางทีจะค้นไม่เจอค่ะอาจารย์ มันจะอธิบายต่อไม่ได้
อ๋อครับ บางทีงานวิจัยนี่อาจจะบอกว่าค้นแล้วไม่เจอ
คือไม่รู้จะค้นตรงไหนอาจารย์
ใช่ใช่คือเราจะบอกว่า คืออย่างนี้ครับการค้นแล้วพบว่าคำสอนเรื่องกรรมเนี่ยใช้อธิบาย แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สาม ได้ดีแต่แบบที่สี่เนี่ย ผู้วิจัย พบว่า คำสอนเรื่องกรรมนี่ ยังหาไม่ได้ที่จะอธิบายเรื่องนี้
ใช่
ก็บอกอย่างนั้นใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็บอกว่าแต่ว่าผู้วิจัยอยากจะขอตีความ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีพื้นฐานมาจากคัมภีร์ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปต่อได้เลย
ใช้ความเห็นเราเลย
ใช่ครับ
โอเคจากการที่แบบเราค้นคว้าไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
เราไม่สามารถที่จะหาเหตุผลอธิบายเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ assume เลยเขาเรียกว่าใช้จากวิจารณญาณของเรา
ใช่ใช่ครับ
ก็คือจะเรียกว่าคือจะพูดว่าเศษกรรมก็ไม่ใช่เนาะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะตอนนี้นะคะ 15 นาฬิกาแล้ว เป็นช่วงเวลาเบรกนะคะ ประมาณสัก 10 นาที ขอเชิญทุกท่านรับเบรกด้านหน้านะคะ ท่านอาจารย์คะเดี๋ยวพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าอีก10 นาที
15 นาทีเนาะ
15 นาทีใช่ค่ะ
ครับครับ ผมต้องอยู่ต่อหลังจาก15
อยู่ต่อค่ะอาจารย์
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวมีการถามตอบอีกนะ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงแนะนำหัวข้อดุษฎีหรือว่าวัตถุประสงค์นะครับ ประเด็นงานวิจัย
เพราะยังมีอีกหลายท่านที่จะสอบถาม
อ๋อได้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ